아, 아침부터 피곤하게 하네.
감사합니다. 아, 오늘 제가 진짜 중요한 면접이 있는데 이거 늦으면 좀
여보세요? 어, 엄마. 엄마가 그렇게 말해도 나 그 집 다시 안 들어가. 아니, 아빠 사업 때문에 하는 결혼 하기 싫다고. 어, 집 구하면 다시 연락할게.
아! 에? 그게
미친 거 아니야?
아니, 전 차가 갑자기 급정거를 하니까.
손이나 떼고 말하지.
에? 아!
สวัสดีครับผมคุณผู้ชมก็ยินดีต้อนรับช่อง HallCoolGamer กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับ Five Heart Under One Roof นะครับผมก็คือ 5 หัวใจใต้หลังคาเดียวกันนะครับผมก็เดี๋ยวนี้เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะผมว่าเกมนี้มันเป็นแบบไหนนะผมเห็นแล้วก็ยังแบบว่า ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะครับผมคุณผู้ชมก็เอาไว้ว่าเราไม่พูดทำเพลงเราเริ่มกันเลยดีกว่านะผมแต่ก่อนจะเริ่มก็มีเรื่องราวนะผมมีทั้งหมด 6 บทนะครับคุณผู้ชมก็อยากจะเริ่มโดยการเป็นบทแรกนะครับผมก็เป็น EP แรกเลยก็คือประกาศหาผู้เช่านะครับผมไปครับ Let's go
아, 어?
อันนี้มันจะแบบ
뭐지?
บอกเลยว่ามันน่าจะ perfect นะครับผมเอาแล้วอย่าไปด่วน
어?
아, 시끄러워 죽겠네 진짜. 너 때문에 잠 다 깼잖아.
โอ้โห
뭐래? 남이사 알람을 맞추던 말던. 오빠 잘 잤어?
นั่นดิตั้งการปลุกก็นอนหลับได้
야,우 유만. 일어나지도 못할 거. 알 람은 왜 맞춰놓는 거야?
โอ้โห โอ้โห
에이, 한두 번도 아닌데 뭐 어때? 새삼스럽게.
คือแบบเห็นแล้วคือแบบเฮ้ย
어, 깜짝이야.
우유만, 빨리 일어나야지.
คนนี้น่าเด็กสุด
이게 무슨 일이야? 다들 누군데 우리 집에 있는 거냐고!
โอ้ยแค่ฝันไม่ได้เป็นความจริงไง <sighs> ถ้าเป็นความจริงคุณผู้ชมคิดว่ายังไงบ้างผมว่าถ้าเกิดว่าความจริงนี่คือแบบ perfect บอกเลยนะครับ
설마.
อันนี้มันแค่ฝันมันแค่ฝันผมว่ามันน่าฝันนะใช่ไหมฝันใช่ไหมฝันแล้วเนาะโอเคฝัน spoil
있네.
ผมเล่นไปแล้วนะครับผมประมาณนิดหน่อยนิดหน่อยใครเคาะประตูเนี่ยอย่าบอกนะหรือว่า
어?
พ่อกับแม่ปะโถ
어, 아 들, 일어났어?
엄마 아빠 어디 가?
พ่อกับแม่ไปไหนอะ
엄마 아빠 2달 정도 출장 가거든.
ไปทำงานต่างประเทศ 2 เดือน
이거 줄 테니 까 잘 지내고 있어.
นี่เอาไว้ดูแลตัวเองนะ
아,
ดูแลอะไรวะเฮ้ย
또 출장 가?
ไปทำงานอีกแล้วเหรอ
유만 아빠, 얘 소심해서 이런 거 못할 것 같 은 데.
อยู่มันคิดได้ว่าเธอจะรับมือทำไม
사내 자 식이 나이가 곧 서른인데
พระเอกอายุเกือบ 30 แล้ว
그 걸 로 용돈 벌이 하고 있어. 집 잘 지키고. 자, 갑시다.
ได้ดีดูแลบ้านให้ดี
안
แจ่ม
엄마! 아빠!
เออพ่อกับแม่ไปไหนอ่ะ เออไปเถอะไปไหนก็ไปเถอะ
어? 하숙집?
หอพัก คืออะไรอ่ะ
아, 너무 잘 잤다.
หลับสบายดีมาก
오늘따라 왜 이렇게 개운하지?
ทำไมวันนี้รู้สึกสดชื่นจัง
11시?
11 โมง
아, 오늘 면접 이력서도 뽑고 가야 되는데.
แย่แล้วอ๋อต้องไปส่งเรซูเม่สัมภาษณ์งานอ๋อ
아, 정장은 여기 있고.
โอเคหาสุดไปหล่อๆแต่งตัวเนียบๆไงเออฮะเด็กไทยล่ะ
넥타이가 어디 갔지? 아, 넥타이 어디 갔어?
นั่นไง ไม่เห็นน้ำตาถั่วใช่ปะ อ๋อมาให้เราเล่น อันนี้คือเหมือนจะสำรวจหรือเปล่า เนี่ยตะกร้ามีปะ เสื้อมึงเองทั้งนั้น มึงอย่าบอกยังว่าเหม็นไม่เอาไปซักมาเฮ้ย <laughs> โอเคสำรวจตะกร้าแล้วอันนี้มาดูตรงนี้มั่ง อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้น่าเป็นไอดอลหรือเปล่าหมิงหมิงอ๋อช่วยเชียร์หน่อย
오늘 면접 잘 볼 수 있게
ฉันจะทำให้ได้
꼭 응원해줘.
ในการสัมภาษณ์ อ๋อ โอเคครับผมคุณผู้ชมอันนี้
하, 말숙이
ใครอ่ะ
이때는 참 귀여웠는데.
น้องเหรอ ใครคือซูมันอ่ะผมข้อใหม่ได้ปะ
하,
มันอ๋อมัตสุ
말숙이 이때는 참 귀여웠는데.
ตอนนั้นน่ารักจังอ๋อ
아, 오늘 이것도 붙여야 되는데 시간이 될까?
อันนี้พ่อกับแม่ให้ มาเนี่ย อ๋อให้ไปดูหอพักอ๋อโอเค อันนี้เขาจดหมายอะไรมึงเขียนเองอ๋อถึงมิงไอถึงไอแฟนคลับ
언젠간 밍밍님께
ไม่ดารามันโอเค
꼭 드려야지.
เออต้องมอบให้นะมึงต้องไปมอบให้นะไอใบเนี้ย มึงเขียนอะไรผมอ่านไม่ออกจริง หมดแล้วปะน่าจะหมดแล้วแหละเดินต่อ ห้องนี้หมดแล้วเดินต่อ อ๋อยังไม่สำรวจ
어? 뭐야?
อะไรเนี่ย
우유가 벌써 다 떨어졌어?
นมหมดแล้วเหรอ
아, 난 잘 안 먹는데.
ฉันแทบไม่เคยดื่มเลยนี่เอ้า แล้วใครดื่มอ่ะมึงไม่ดื่มแล้วใครดื่ม พื้นที่ห่วงห้าม ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะไอพ่อกับแม่ทำไมขึ้นไม่ได้
저기 뭐가 있길래 엄마 아빠가 어릴 때부터 못 들어가게 하는 걸까?
เออ นั่นดิ
뭐지?
ข้างในมีอะไรอยู่แน่ ใช่ไหม คุณผู้ชมคิดว่ามีอะไร
아, 늦었다 진짜.
นะ อันเนี้ยในไทยเนี่ยมันก็อยู่บน
어?
บาร์เนี่ยมึงไม่เห็นปะ
아, 이게 왜 여기 있어? 아, 늦겠네 진짜.
เออ ฉันต้องไปสั่นแล้วจริงแน่ เออใส่ตาให้เรียบร้อย ออกจากห้อง
아, 늦겠다.
เป็นสาย แล้ว
이거 지금 빨리 면접 보러 가야 되는데.
แค่แปะนี้ไว้แล้วก็รีบไปสัมภาษณ์อ๋อ
아, 어디가 좋지?
ประกาศหาผู้เช่าเหมือนแบบอารมณ์แบบ น่าจะมีคนมาเช่าอยู่อะไรประมาณนั้นนะห้องผมว่าห้องน่าจะว่าง
여기가 좋겠다.
ใช่แน่นอน
아, 이렇게 붙이는 게 맞나?
0 0 1 2 3 4 5 6 7เบอร์แบบอ้าว
됐다. 할머 니
ชิตกใจ <laughs> ตกใจยาย
여기다 이런 걸 붙이면 어떡해?
다들 이렇 게 하던데 요?
ติดไปตรงนี้ไม่ได้นะคนอื่นเขาติดกันแบบนี้
안 된다니까.
ฉันบอกว่าไม่ได้ไง
왜요?
ทำไมล่ะ
어른이 안 된다고 하 면 안 되는 줄 알지.
ผู้ใหญ่บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ผู้ใหญ่
뭘 이렇게 말이 많아.
หยุดถามเยอะได้แล้ว
그럼 딱 이틀만 붙이면 안 될까 요?
ขอติดไปแค่2 วันได้ไหม
이틀이야.
ก็ได้แค่2 วัน
두고 볼 거야 내가.
<laughs> ฉันจะค่อยจับตาดูไว้ ยายมันจะเอานิ้วจิ้มตามันจะบอกอยู่แล้ว
뭐야. 아,
เจ็บ อยู่ยายมันก็มาเฉยตกใจนะเว้ย มันติด
고말수 카이.
아, 손님 블랙이거든요.꺼지 시라고요.
มันสู ติดไปเลย
아, 나가라고.
นี่ป่ะแม็กลิปป่ะไปผลอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะแล้วผมต้องตอบว่าอะไรอ่ะโดนด่า ตลอดแบบนี้คงจะอายุยืนแน่ๆยุ่งเรื่องของตัวเองเถอะ คิดว่าฉันไม่มีร้านอินเทอร์เน็ตหรือไง ก็ได้เข้าใจแล้ว
알았어.
뭐야?
เฮ้ยได้ใจ
근데 너 양복은 뭐야?
จากนี่ เฮ้ยสูตรทำไม
어디 면접방?
จะสามารถเป็นงานเหรอ
응, 밀크코퍼레이션.
뭐?
บริษัทนม
밀크코퍼레이션?
บริษัทนมอะไร
네가?
เธอเนี่ยนะ
응. 그래 서 이력서 프린트 좀 하려고.
ใช่ ฉันต้องปริ้นเรซูเม่
어이없네.
ว้าวจริงด้วยเหรอ
와서 뽑던가.
เข้ามาปริ้นเลย
아싸.
เยี่ยม นะ มันต้องอยู่ในการใช้ sense ในการตอบป่ะคุณดูใช่ไหมผมว่าใช่ sense ทั้งนั้น
응? 이게 뭐야?
เดี๋ยวนั่นอะไร
어? 아, 줘.
하숙집? 이게 뭐지?
아, 달라 고.
어?
เอาคืนมา
이거 너네 집 주소잖아.
아, 엄마 아빠 출장 가셨 는 데
ว่าไม่ถึงทำงานประเทศอ๋ออีกแล้ว
그동안 남은 방들 하숙으로 쓰라고 하시네.
อ๋อเห็นป่ะปล่อยให้ห้อง
야, 안 돼.
ปล่อยห้องว่าง
거기는 아 지트란 말이야.
야, 우리 집이 왜 네 아지트야?
สังสรรค์ของเธอฮะ เป็นที่สังสรรค์ของเธอด้วยล่ะ
그래 서 진짜 하숙집 하게?
แล้วเธอเปิดห้องพักจริงๆใช่ไหม
그러 면 나도 들어갈래.
ถ้าใช่ฉันจะเข้าไปใจเธอต้องจ่ายนะ
돈 내야 지.
치사 하긴.
โถขี้งกจัง
야, 나 시간 좀 뜨 는데
ใช่ไหม ให้ฟรีเลย
밀크버 스 노래 좀 틀어 주면 안 돼?
ผมให้ฟรีเลย
너가 그 렇게 백날 천날 들어봤자 걔네들은 너 숨 쉬는 거조차 모르거든?
นะ พวกเขาไม่รู้ว่าตัวตน
치.
อ๋อ ใช่ไหม แล้วใครเนี่ยมึงใครเนี่ยไอ้หนวดมึงเอ้า
어.
มึงใครเนี่ย
고말수,
เฮ้ยมาสู่
또 놀 고 있네?
ขี้กันอีกแล้ว
또 왜 왔어? 일 안 바빠?
야,바 빠도 너 보 러 온 거 지.
ไม่ยุ่งหรอกฉันยุ่งนะ แต่ฉันมาหาเธอไงอ๋อ
알바 금방 끝나지?
กาของเธอกำลังทั้งหมดละ
안녕하세요.
สวัสดีสวัสดีครับ
야, 넌 아침부터 여기 왜 있냐?
ทำไมเธอมาเช้าจัง
저 면접 이력서 좀 뽑으려 고.
ฉันต้องปริ้นเรซูเม่เพื่อสัมภาษณ์
야, 그 면접 맨날 떨어질 거 왜 보냐?
สัมภาษณ์ทุกอ๋อ
그냥 우리 회사 와가지고 청소나 하라니까.
มาว่าอันนี้ <laughs> ฉันจะจ่ายให้ดีเลย
내가 알바 시급 세게 쳐줄게.
แอบหลังมันสู่จูบเขา <laughs> ต่อยกลับไปพูดต่อพูดโต้กลับ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ถ้าโดนมันด่า ต่อยไหมหรือแอบหลังจูบเขาจูบดิ จูบเขา
청소 싫으면
ทำไมถ้าไม่ชอบความสะอาดคง
뭐 다 른 거?
ลองทำอย่างอื่นดูไหม อี โคตรฟิน
너 지금 뭐 하는?
ฟินได้ไหม นายทำอะไร กูโดนต่อย
이력서 가져갈게.
เฮ้ยเอาเลยสูงให้กลับไป
아, 면접 늦겠다.
ไม่
어?
แล้ว
택시다.
มีแท็กซี่อ๋อ
택시!
แล้วนั่นคือข้ามไปเลยเหรอ
택시!
แท็กซี่
택시!
어?
อ้าว
어, 왔다.
뭐야?
มันมา
어?
저 강남역으로 가주세요.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปด้วยดิไปด้วยดิไปด้วยดิอ้าวอ้าวเฮ้ย
아, 뭐예요?
지금 뭐 하세요?
อะไร นี่ทางอะไรของนาย
아니, 이거 제가 잡은 거잖아요.
ฉันเป็นคนแท็กซี่นะ
뭐래, 빨리 문 안 닫아요?
ปิดประตูสักทีสิ
아니, 제가 잡았다니까요.
โอ้ฉันเรียกกันก่อนนะเฮ้ย
기사님,
คนขับ
저보고 오신 거죠? 그쵸?
คนขับแม่งไม่ ขี้อะไรวะขี้คนเดียวยอมแพ้ ขี่ไปด้วยกันขี่ไปด้วยกัน
어? 어, 뭐야?
เอ
어?
อมันต้องอย่างนี้
아니, 뭐 하세요?
제가 택시비 낼게요.
ฉันจ่ายค่า แท็กซี่นะ
아니, 누가 돈이 없어서 그래요?
기사님,
คนขับ
출발해 주세요.
ไปเลย
자,
아, 아침부터 피곤하게 하네.
감사합니다. 아, 오늘 제가 진짜 중요한 면접이 있는데 이거 늦으면 좀.
เออเงียบดิเงียบก่อนนะ
여보세요? 어, 엄마.
อ๋อแม่โทรมา
엄마가 그렇게 말해도 나 그 집 다시 안 들어가.
ถึงพูดยังไงฉันก็ นะ
아니, 아빠 사업 때문에 하는 결혼 하기 싫다고.
เข้า ล็อก ฉันไม่อยากแต่งงานกับธุรกิจพ่อของพ่ออ๋อ
어, 집 구하면 다시 연락할게.
อย่าโทรกลับอีกทีนึง เฮ้ยประกาศห้องเช่าอยู่มึงก็ให้เขาไปดิ
아!
อ้าว อะไรอ่ะ
아!
อ้าว แล้วคืออะไร
응?
มึงทำอะไรเนี่ย
그게
미친 거 아니야?
อ๋อที่ใจแตกแล้ว
아니, 저 차가 갑자기 급정거를 하니까.
손이나 떼고 말하지.
어?
เออ คนกำลังสวยๆอยู่เลย มันให้ออกมาให้กดเร็วแล้วผมกดไม่ทันไงประเด็นน่ะ กูว่าไม่ได้ใจใจนี่แล้ว
기사님, 감사합니다.
ไม่ได้ใจแล้ว มันโดนตัดแต้มแล้วปะ
어? 뭐야? 어디 갔지?
เขาหายไปไหนแล้ว เออช่างแม่งเถอะคนยืนเยอะแยะ
안녕하세요.
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
안녕하세요. 처음 뵙는 분 같은데 어떻게 오셨죠?
아, 저 오늘 여기 면접 보러 왔습니다.
ไม่ ผมมาสัมภาษณ์งานวันนี้ครับ
아, 그렇군요. 좋은 결과가 있길 바랍니다.
เข้าใจแล้ว ขอให้โชคดีนะ
네, 감사합니다.
ขอบคุณพี่เด้อขอบคุณครับ ว่าจะได้งานไหม ไม่ใช่แม่ง อ้าวเฮ้ยอ๋อเฮ้ย
면접 시작할까요? 자기소개부터 해주세요.
네,
ฮะ
밀크 코퍼레이션의 밝은 미래 내가 이끌어가겠다.
<laughs> แม่งยิ้ม
안녕하세요. 전략팀에 지원한 오유만입니다.
ไอ้แม่งนี่แม่งยิ้ม ขอเข้าทีมด้วยครับ
이끄는 건 저희가 할 테니까 잘 따라오긴 하셨으면 좋겠네요.
เอานะ ไม่ตามให้ทันก็พอ
네.
เข้าใจแล้วครับ
자자, 그럼 질문을 드릴게요.
เราเริ่มคำถามเลยดีกว่า
달리기를 하는 3명이 있습니다.
มีนักวิ่งอยู่3คนในสนามแห่งถ้าคนที่อยู่อันดับ3 แซงคนที่2
그때 결승선 앞에서 3등이 2등을 제쳤다면 과연
ตอนนี้เขาอยู่อันดับที่อะไร
그 3등은 몇 등을 했을까요?
อะไรวะ ถ้ามีอยู่3คน คนที่3วิ่งแซงคนที่2ก็ต้องที่2ดิ
2등입니다.
คำถามอะไรวะเนี่ย
100을 반으로 나누고 또 2분의 1로 나누면 어떻게 될까요?
ถ้าคุณ และแบ่งอีกที 1จะได้เท่าไหร่100หาร2ใช่ปะเมื่อกี้แบบ50
답은 50입니다.
그럼 오늘 면접은
มันจบแค่นี้
여기까지 할게요.
เอ้า
수고했어요, 다들.
아, 네, 네.
수고했습니다.
คำถามมันมีแค่นี้เหรอแล้วกูได้งานปะเนี่ย
엉망이네.
네?
คนทำไปหน่อย
이딴 스펙으로 잘도 들어올 생각을 했네요.
แล้วก็ทำงานได้ด้วยเรซูเม่
면접자 제대로 안 거를 거예요?
อ้าว
죄송합니다.
됐고, 그냥 이 사람으로 뽑고
รับคนนี้เข้าทำงาน
자리 마련해주세요.
อ้าวผ่านนี่เฮ้ยมีสภาพมาอ้าวก็ผ่านนี่
된 건가요?
อ่ะฮะ
아, 네. 내일부터 출근하세요.
อ้าวเฮ้ยแค่เนี้ยนะ
그래도 합격이니까 잘 된 거 맞겠지?
<laughs> มึงถามแค่2คำถามเนี่ยนะอะไรเนี่ยดูแม่ก่อนอย่าลืมกินข้าวให้เรียบร้อยนะอย่านอนดึกเพราะมัวเล่นเกม <laughs> โอเคแล้วก็อย่าคิดจะขึ้นไปชั้น3เด็ดขาดผมว่าชั้น3มันมีอะไรแน่นอนใช่ไหมคนดูผมว่ามันมีอะไรแน่นอนชั้น3อ่ะมักซุนทักมาไอ้ร้านเด็กเครื่องปริ้นได้งานเลี้ยงฉันด้วยนะทำไมฉันเลี้ยงด้วยนะฉันอยากกินสเต็กสัมภาษณ์เสร็จหรือยังเป็นไงบ้างได้งานแล้วเอ้ยผมบอกทำไมไม่ให้ถ่ายสิวะเอ้ยพวกเขาอยากให้ฉันเริ่มพรุ่งนี้เลยจริงเหรอฉันต้องฉลองงั้นต้องฉลองกันหน่อยจัดไปดิจัดไปแล้วฉันก็จะเพิ่งได้ซีดีมิวเกิลพร้อมลายเซ็นโอ้สุดยอดอ๋อแค่เนี้ยนะ ใครวะเนี่ย เห็นโพสต์ของนาย อัลบั้มที่ขายต่อเป็นซีดีลายเซ็นใช่ไหมเอ๊ะคนขายใช่แล้วของแท้แน่นอนยังมีของอยู่วันนี้เจอกันเวลาไหนก็ได้ เวลาไหนก็เจอ5 โมงแถวสวนสาธารณะกลางนำเป็นไงตกลง จัดไปครับผม
와, 대박! 아,대 박이다.
สุดยอด นายนี่มันโคตรเท่เลยว่ะ น่าลายเซ็นด้วยนะ
어?
เนี่ย
혹시 저분 인가?
ขอโทษ ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย เด็กไหนเนี่ย
저 혹시 토마토?
คุณมาเพื่อต
아이디 올리밀크님?
โอลี่มิว
아, 네, 맞아요.
ใช่ผมเอง
이름이 우유만이라.
ผมชื่อยูมัน
여기 사인 CD요.
นี่ครับซีดีผมลายเซ็น
아, 감사합니다.
ขอบคุณครับ
아, 이거 가지고 있는 사람 진짜 많지 않은데.
ไม่ค่อยมีใครมีอันนี้ด้วย
아,여 기
นี่เงินครับ
돈이요.
예.
와, 드 디어 얻 었다.
ในสุดก็ได้
대박 밍밍 사인.
ลายเซ็นของบิงหมิง
저기요.
네?
นี่
근데 얘네가 그렇게 좋아요?
นายชอบมันทำไม
밀크 걸스요?
มาถึงมิวเกิลอย่างนั้นเหรอ
하, 그 럼요. 제 인생의 덕질은 밀크걸스 뿐이거든요.
แน่นอน คือโลกทั้งใบของฉัน
어.
어?
อ้าวมิงหมิงนี่ ขอถ่ายรูปถอดกางเกงแกล้งโง่เต้นขอถ่ายรูป <laughs> ถอดกางเกง ถอดกางเกง
오, 대 박! 밍밍! 와, 진짜 대박! 저 완전 체인 멤버 인데.
คุณเคยไหมที่ผม
아짜, 저 팬티에 사인해주세요. 어? 저기요! 사랑해요, 박민정! 당신 없이 못 살아!
살려주세요.
เจอแบบนี้โคตรโรคจิต
후후! 밀크걸스.
มึงยังอารมณ์ดีอีกเหรอ
와, 올해 운 다 썼다.
มึงถอดกางเกงมาโชว์เขาอย่าพบลายเซ็นนะ
어? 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 무슨 소리가 났는데?
ตรงกลางซ้ายต่อขวา เพราะว่าได้เสียขวา
어?
อ๋อแมว
아, 고양이잖아.
อ่ะ แมวมึงถูกขังนะเฮ้ยมึงไม่ช่วยแมวเหรอเฮ้ย ไอ้นี่นี่
어이 우유만이
어, 깜짝이야. 형.
뭘 그렇게 놀래.
왜?
เฮ้ยกูจุ๊บมึงไปแล้วนะเพื่อน
자, 오늘 면접 고생했을 것 같아서 주는 거 야.
ที่จะจองได้งานสร้างสัมภาษณ์ใช่ไหม
먹을 래?
อยากกินหน่อยไหม
감사합니다.
หนมนะหนมนะ ของแท้
다음에 는 우리 회사 오는 것도 한번 생각해보고.
아,
ลองร่วมงานกันครั้งหน้า
말씀만이라 도 감사합니다.
ขอบคุณสำหรับข้อเสนอ
먼저 들어가 보겠습 니다.
เดี๋ยว ฉันจะคิดดู
우리 회사 오라는 거 진심이니까 한번 생각해봐.
คิดได้ดีๆนะ
네.
ขายไส้กรอกอ๋อ
뭐 야, 저 형 갑자기 나한테 왜 이 래?
ไปจุ๊บแม่ง 2-3 ที มึงให้ไส้กรอกมันเลยเหรอ เอ้ยมืดแล้วอ้าว
아, 할머니가 뜯진 않으셨네.
เออมีคนออกไปแล้ว
어,뭐야. 누가 뜯어가긴 뜯어가는구나. 아.
โลกเกาหลีเขาเป็นแบบนี้เหรอคือใครจะฉีกไปเหรอจะได้รู้อย่างนี้เหรอเออว่ะเข้าท่านะ ประเทศไทยไม่มีอย่างนี้หรอ เออกลับห้องอยากรู้ชั้น3มีอะไรเอ้า
분명 문 잠갔는데
มึงโดนปล้นปะเนี่ย
문이 왜 열려있지?
ทำไมมันเปิดอยู่ล่ะ
뭐지?
เกิดอะไรขึ้น
아이씨.
เอ้า
빗자루다.
ไม้กวาดมึงเอาไม้กวาดไปสู้ สภาพ จะบอกทำไมไม้กวาดไปสู้จริงอ่ะเพื่อน แอบเข้าไปเงียบตะโกนเพื่อขู่แอบเข้าไปเงียบๆ เนี่ยรองเท้าใครเนี่ย ไฟมึงเปิดอัตโนมัติด้วยมึงไม่เงียบแล้วเพื่อน หวด อ๋อ มินจองอ๋อ น่าหัวใจด้วยอ๋อ นี่กูไปถอดกางเกง โคตรอะไปถอดกางเกงใส่มินจอง โอเคครับ ได้รับเบื้องหลังอ๋อฉากที่สามารถดูได้ในอัลบั้มอยากกินไส้กรอกไหม เล่นซ่อนหาบทที่2อ๋อ บทที่2เล่นซ่อนหา บทแรกก็จบกันไปเท่านี้ใช่ไหมใช่ อ๋อมันมีให้เลือกหลายเส้นทางนี่เองทุกคนอ๋อ เนี่ยสัมภาษณ์ผมสัมภาษณ์ผ่านใช่ปะปึ๊บปั๊บ อ๋อถอดกางเกงใส่ด้วย บทหนึ่งมีประมาณนี้ นะครับก็เดี๋ยว เอามาเล่นให้ดูใหม่อีกสักบทหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนตอบคำถามใช่ไหม บทหนึ่งมีแค่นี้โอเค แต่ว่าเราต้องทำให้เต็ม100นะครับผม ประมาณนี้ก็ EP 1ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ EP 1.1 1.1 1.2 อย่าว่ายไปเรื่อยๆเลย อ่ะ นะครับก็เดี๋ยวมาทำให้ดูใหม่อีกสักครั้งหนึ่งว่าตอบคำถามนี้ไปแล้วอีกคำถามหนึ่งจะเป็นอะไรนะคุณผู้ชมก็ โอเคประมาณนี้อันนี้บท2โอเคบท3ยังอัปเดตเลย โอเคครับเดี๋ยวดูอัลบั้มก่อน
10점 만점에 7점?
ถ้าให้คะแนนลูก
아니, 완전 상위는 연예인이죠.
7 เต็ม 10 อ๋อ
저는 7점. 아, 제 얼굴로 삽니다. <laughs> 안 바꾸죠. <laughs> 전 당연히 얼굴.
คุณถามมาเจอ ไหน ส่วนหน้าครับ
이상형은
ปกติ
저는 재밌는 사람 좋아합니다.
ชอบคนสนุกสนุก
그냥 티키타카가 잘 되는.
คนที่คุยกันรู้เรื่อง
알거지.
ติดเรา
<laughs> 요만희는 <laughs> 티키타카가 안 되는 게
ถึงมีเยอะขนาดนั้น ถ้าคุณไม่สนุก
몇십억으로 커버가 되진 않아요.
มันก็ไม่คุ้มหรอกเออใช่ไหมเนาะ ปกติคุณทำ
저는 오로지 침대에 제 몸을 맡기는데요.
ก็ปล่อยตัวลงบนเตียงอ๋อ
진짜 그 세상과 단절해요.
อ๋อตัดขาดจากโลกไปเลย
핸드폰도 안 하고 그냥 오로지 그냥 OTT만 봐요, 계속.
เออ อืม
여러분 끝까지 열정으로 플레이 해주시고 저희 이제 출연하시는 배우분들 사랑으로 플레이 해주시면은 나중에 멋진 결과,
ตัวซื้อต่อ อ๋อชอบจ่าสุบเจ๋งอ๋อ
멋진 엔딩이 기다리고 있거든요. 그 모습을 기대하면서 플레이해주시면 너무너무 감사하겠습니다.
สุดยอด
그리고 이 게임을 많이 사랑해주신다면 하숙집 편 말고 이제 다른 편도 제작을 생각을 하고 있어요.
น่าจะคิดทำเวอร์ชัน ใหม่
그것도 많이 많이 기대해주시면 감사하겠습니다. 감사해요.
อ๋อ ต้องเปิดแต่ละบทนะครับคุณผู้ชม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาต่อนะครับผมก็จะเป็นอะไรต่อก็รอฝากกดติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a